อ่ะ เล่นเกมเสน่ห์เย้ายวนของDiaoChanเหรอ เราอ่านถูกแล้วเอามาพันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราปรับกันก่อนเนาะ สัก สิบเฉยๆไม่มีแล้วสิบจุดห้าก็สิบ สิบสองแล้วกัน <laughs> เอ่อ เทอร์โบนะเอาไปสามสิบก่อนแล้วกันนะ ดีๆแล้วกัน ให้มันดีแล้วกัน scatter สองตัว อ้าว feature ตั้งโต๊ะ คืออะไร feature ตั้งโต๊ะ โอ้วายมาห้าตัวเลยนะคะ เท่าไหร่ห้าร้อยถึงไหมเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบแปดนะคะ โอเค โหยมาได้สองตัวกำลังมองเลยว่าสองตัวได้อะไรนะ แต่ scatter ห้าตัวหมุนฟรี เอาดีๆ งามๆ เอา scatter มา หมดใช่ไหม นี่ไงได้สองตัวพอดีเลย feature ลิปโป้ สามสิบเหลืออีกสองครั้งนะคะ อ๋อไม่ใช่สองครั้ง ขอยัดดันไม่ไหวละโหมันกระโดดไปยี่สิบเจ็ดเลย สิบแปดก็ได้ อ่าได้หมุนฟรีอีกแล้วนะคะ เตียวเซียน ไม่ใช่เตียวจันแต่เตียวเซียน โอเค ได้เท่าไหร่เนี่ยแม่ โอ้ได้น้อยกว่ารอบแรกอีกอะ เราเราไปได้เท่าไหร่ประมาณพันสามกว่าๆเนาะ นี่ scatter สองตัวอีกแล้วนะคะ ลิปโป้ อืมก็ดีกว่าไม่ได้อะไรอะนะ กลับไปพันสามได้ไหม เออ ไม่เข้าอะไรเลย โอเค อันนี้ดูได้เยอะนะ ดูได้เยอะ ดูได้เยอะ โถนึกว่าจะเยอะกว่านี้ <laughs> นึกว่าจะเยอะกว่านี้ อ่ะ อย่างน้อยก็กลับมาพันสามนะคะ แล้วก็กลับขึ้นมาที่พันสาม เออ ก็ยังรอดอยู่แหละมั้ง ไม่ไหวแล้วนะคะ เราจะต้องปรับ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้มากกว่านี้อีกไหม เผื่อเข้า scatter สองตัวอีกไง มันดูมาบ่อยอยู่นะ นี่เห็นปะมาแล้ว ตั้งโต๊ะก็คือเหมือนตังตังโต๊ะ ตั้งโต๊ะว่าสั้น คูณสี่ แต่รอบนั้นเราได้แบบ Y สี่ตัวท้ายเลยไงมันเลยแบบได้ดูได้เยอะ นี่ สองห้าเก้านะคะกลับขึ้นมาที่พัน เฮ้ย เราจะไปเกินพันสามไม่ได้ใช่ไหม กลับขึ้นมาให้ก็บุญแล้วนะจริง ในที่สุดก็ถึงพันพันสี่นะคะนี่ถึงพันสี่แล้วเย้ เฮ้อ พันเอ้ยได้อีก สามร้อยกว่าเนี่ยจะถึงไหมเตียวเซียน น้องจะออกตรงไหนล่ะ ไม่มีเลย ไม่มีรูให้น้องออก <laughs> เข้าบ่อยไม่ได้แปลว่าจะได้นะจ๊ะ เอาไปได้สูงสุดอะไรกับพันสี่เนาะ ก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละบาบาไป เผื่อมีโอกาสกลับขึ้นไปได้ไง เนี่ยพันสามอยู่ งามๆของงามๆหน่อยเจ้า เข้าเฮ้อะ อ้าวทีนี้สองตัวก็ไม่มาเลยนะวายเอ้ยไม่ใช่วาย scatter ไม่รอดแล้วล่ะ ไม่เข้าเลยทีเนี้ยอุ้ย ห้าร้อยอะกลับขึ้นมากลับขึ้นมาอยู่แต่ว่ายังกลับขึ้นไปพันหนึ่งไม่ได้จะหมดอยู่แล้ว scatter ก็ได้อยู่แค่สองตัวนั่นแหละไม่ได้มากไปกว่านี้ละ นี่ไงสองตัว จะดีเหรอ จะดีเหมือนตอนรอบแรกที่เข้าสองตัวได้ปะล่ะ สองสองห้าสองห้าสอง เจ็ดร้อย กลับมาที่หนึ่งพันได้นะคะ กลับมาที่พันสี่ได้แล้วโหไม่งั้นนะ เฮ้ย เหนื่อยอยู่นะ แต่อีกนิดมันจะพันห้าแล้วอะ ไม่มาเลย สองร้อย หกสิบเลยแล้วกัน ดีๆนะ นี่โกงความตายมาหลายรอบแล้วนะ สี่เจ็ดสองนะคะ เข้าแรงๆ ปังๆ ไปเลยสิ สามร้อยยังไม่ถึงกลับมาหนึ่งพันเหมือนเดิม โว้ อ่า เข้า scatter นะคะ ลิปโป้ ไม่ได้อะไรเลยเว้ย คืออยู่แถวๆเนี้ย ไม่ได้เกินนี้แล้วแหละ ดูจากทรง เอ้า ได้สามตัว ได้สามตัวแล้วแม่ ในที่สุด สิบสอง สิบ เอาอันไหนดีอะ นี่ละกัน เผื่อจะดีกว่านะ กลับขึ้นไปพันสี่ให้ได้ด้วย ขอร้อง ในที่สุดเราก็ถึงพันห้านะคะ เกินขึ้นมาได้ โอเค จบ จบอันนี้พอกันสักทีกว่าเราจะเข้ามาได้นะ เหนื่อยเหลือเกิน โอเค ยังได้อยู่ สองพันเว้ย ได้พันหนึ่งแล้วเว้ย ตอนแรกคิดว่าแบบ เออ ได้แบบสี่ร้อยเอง <laughs> ดีๆหน่อย เฮ้ย ยังได้อยู่ โอเค สบายใจละ พอใจละ สองพันห้า โอเค โอเค มันก็ คือเราเล่นกันมาตั้งนานกว่าแบบมันจะแบบไปไหนได้ ตอนแรกว่าจะอยู่ตั้งแต่สอง สองอะไรพันสี่แล้ว โอเค ก็ยังอยู่จนมันเข้าได้นะ ลาก่อน
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย